แฟชั่นชุดสวยที่สะกดสายตาคนรอบข้าง หากก็สะท้อนความเลื่อนไหลในเพศกำเนิด คือรูปลักษณ์ที่ชาวเซียวมีนักเคลื่อนไหวข้ามเพศชาวจีน แสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเอง แม้จะอยู่ท่ามกลางสภาพสังคมที่ยังไม่เปิดรับกลุ่ม LGBTQ เธอเคยใช้ชีวิตแบบปิดบังตัวตนมานานถึง 26 ปี หาก 10 กว่าปีมานี้ ชาวเสี่ยวหมี่ขอทำตามหัวใจ แต่งหน้าแต่งตัวในแบบที่อยากทำ หวังใช้เสียงเล็กๆของตัวเอง พากลุ่มผู้มีความหลากหลาย ก้าวข้ามการเลือกปฏิบัติจากคนในสังคม ในจีนแผ่นดินใหญ่ที่มีประชากรกว่าพันล้านคน แต่กลุ่มคนข้ามเพศกลับมีอยู่ที่ราว 4 ล้านคนเท่านั้นนะคะ ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็มักจะขาดการยอมรับ และต้องคอยปิดบังตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง จนกระทั่งชาวเซียวมีนักเคลื่อนไหวเพื่อกลุ่มทรานส์เจนเดอร์เริ่มมีพื้นที่ในสื่อมากขึ้น ก็ทำให้กลุ่ม LGBTQ มีที่ยืนในสังคมจีนมากขึ้นค่ะ
目前呢，我是受到很多的质疑，
ชาวเฉียวมีปรากฏตัวในรายการโทรทัศน์เมื่อปี
有在走在街上的时候，就是那种非议，
2016 ในฐานะคนข้ามเพศที่ไม่ค่อยพบเห็นในแดนมังกร
男女老少都会报以白眼，然后就会说，
นอกจากนี้เธอยังเคยขึ้นเวที
这个人你怎么大白天还敢出门呢？你不怕遭雷劈吗？
TED Talk ในหัวข้อสู้โจ Woman ในปี 2018 โดยเธอเลือกสวมชุดกี่เพ้าบอกเล่าเรื่องราวกลุ่ม non-binary
在这样的一个环境当中，能在一个TED 这样的平台，一个跨性别的代表人发言，我觉得真的是
หรือกลุ่มที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นชายหรือหญิง
一个历史性，它是一个women 的论坛，而我能做一个女性的身份在这里发言，大家我们在等他。
ซึ่งการมีพื้นที่ในสื่อมากขึ้น ทำให้เธอเป็นที่รู้จักและเริ่มมีแฟนๆติดตามในโลกโซเชียล
那因为大家的这份心，我感谢大家今天对我的支持，也感谢大家心中的这些
โดยเฉพาะในกลุ่ม LGBTQ ที่มีเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กล้าที่จะเปิดเผยสถานะทางเพศของตัวเอง
激励大家心中那一份还尚存的光年。
รายงานเมื่อปี 2017 ระบุว่ากว่า60%ของคนข้ามเพศในจีน มีแนวโน้มที่จะประสบกับภาวะซึมเศร้า รองลงมาคือการทำร้ายตัวเองไปจนถึงการฆ่าตัวตาย ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ชาวเซียวมีมักจะเน้นย้ำผ่านสื่อว่าคนในสังคมควรเข้าใจเรื่องเพศหลากหลายให้มากขึ้น เพื่อนำไปสู่ความเท่าเทียมและไม่แบ่งแยก
เสี่ยวมีเองเนี่ยก็เป็นคนที่แบบ positive แล้วก็เขาเองเนี่ยกล้าหาญแล้วก็ fight เพื่อกลุ่ม LGBT มาตลอด แล้วก็ fight เพื่ออย่างตัวเขาเองมาตลอดเนี่ยค่ะมีคิดว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับชาว LGBT ของคนจีนได้ค่อนข้างสูงเลยค่ะ ก็อยากให้รู้จักหรือทำความรู้จักการเป็นแบบ human มากขึ้นว่าเราเป็นคน เราเป็นมนุษย์โลกเหมือนกัน ซึ่งมนุษย์โลกเนี่ยมีความหลากหลาย มันจะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆ หรือว่ามันเป็นแบบ วงกระเพื่อมของก้อนหินที่โยนลงไปในน้ำเล็กๆ แต่อย่างน้อยก็ ทำให้มีคนแบบกล้า step out ออกมา มาพูดมาแสดงความเป็น คน ในตัวตนที่แท้จริงของเขาเนี่ยค่ะ
ทุกวันนี้ชาวเฉียวหมี่กำลังเจอกับปัญหาใหญ่ในชีวิต หลังร้านเสื้อผ้าวินเทจของเธอต้องปิดตัวจากผลกระทบโควิด -19 แต่นักเคลื่อนไหวข้ามเพศคนนี้ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ เพราะแม้เธอจะอยู่ในจุดต่ำสุดทางเศรษฐกิจ หากก็อยู่ในจุดสูงสุดทางจิตวิญญาณ พัสชนพงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน